จริงๆเรามีความตั้งใจอยากทำปลาร้านะคะนานแล้วก็เลยคิดว่ามันสมควรที่เราจะทำแล้วมานะคะคือจริงๆตัวแทนเราเรียกร้องด้วย
ครับ เอา
ก็เลยได้ขวดนี้ใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
ฝา
สีมิ้น
มิ้น
สีฟ้า
ก็เลยลองหลายๆสูตรทีนี้ก็เลย อันนี้ก็เลยเข้ารอบ อันนี้
ที่สุดใช่ไหม
แต่นะคะตัวแทน ที่จะขายปลาร้านะคะ
มีกี่คนครับ
เป็นร้อยคนแล้วตัวแทนขายกาแฟนะคะจะเอาปลาร้าไปขายด้วย
แนะนำว่าน่าจะเป็น1,000หรือ3,000ขวดครับราคาถ้า rate 1,000กับ3,000ขวดเนี่ยถ้า rate 100ขวดเนี่ยมันก็จะราคาหนึ่งถ้า rate 1,000ก็จะราคาหนึ่ง
อ๋อ
3,000ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับเอาราคาให้มันถูกลงเพื่อเอาราคาเหมือนกับราคามันลดลงเนาะกำไรเราก็จะเยอะขึ้นแล้วก็เอากำไรเนี่ยเอาไปจ่ายผลตอบแทนให้กับตัวแทน
ค่ะจริงๆพี่ก็ไม่ได้คิดว่านะคะเถ้าแก่กี้จะอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าจะมาคุยเรื่องปลาร้าเป็น
ปกติไม่อยู่ครับ
เนอะ
ปกติต้องไปแล้วครับอันนี้รอพี่ติ๊กกันอยู่
โอ้ขอบคุณมากพี่เชื่อว่าพี่เลือกไม่ผิดที่จะมาทำธุรกิจร่วมด้วย
เนี่ย
นะคะเป็น
ดีใจครับ
คือแบบว่ามานี่พี่ search หาแล้วก็พี่เช็ค
อืม
จะจริงไหมเนาะจะปลาร้าจะดีไหม คือพี่เป็นคนที่เชื่อยาก ก่อนที่คือขอมาดูก่อน ถ้าจะให้สั่งออนไลน์ไม่ทำต้องมาดูโรงงานต้องมาสัมผัสว่าแล้วทำไมต้องมาวันนี้ ทั้งที่ พี่ต้องไปที่อื่นวันนี้แต่เลื่อนหมดอยากทำปลาร้านะคะก็ search หาว่าโรงงานอันดับหนึ่งที่ โรงงานอันดับหนึ่งโรงงานผลิตน้ำปลาร้า
ที่ต้องคุย
พี่มาในวันนี้นะคะพี่อยากนะคะที่จะ ได้สูตรที่ นะคะเหมาะสมกับพวกพี่ที่สุดแล้วก็ ใครได้กินหรือเอาไปขายอะค่ะนะคะ ให้ถูกอกถูกใจแล้วก็ทุกคนผู้คนที่มาขายกับเราขอให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่ปรารถนา
ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะ
ค่ะ
ผมจะให้พี่อ่ะ เลือกสูตรที่พี่ชอบที่สุด เพราะเวลาพูดมันออกมามันจะเห็น
ขอเลือกได้ไหมคะ คือเลือกมาจากบ้านแล้วแต่บอสเพนชอบสีทอง
โอ้
ก็จะเซียนตำส้มตำค่ะ
คนละสูตรไปเลย มันจะเป็นยอดขายคูณ
อืม
พี่เป็น ambassador สีมิ้นท์พี่เพนเป็น ambassador สีทองแล้วก็สามสาวนี้
ค่ะ
รวมกันแล้วก็จับเซตบอกเลยอันนี้ตำอันนี้แกง ตั้งไว้ที่39เลยครับแล้วก็ขาย 3ขวดร้อยเลย
สามเก้า
rate 3,000มันเท่าไหร่นะ
มันตกขวดละ10 3,000ขวดละ15ค่ะ
15.5คูณ3แล้วก็ลบ100ที่เรา 15.5คูณ3 3,000ขวดเนี่ย หาร3มันจะได้ทั้งหมด 1,000 เซต คูณ 53.5 แสดงว่าล็อตเนี่ยพี่จะได้กำไร น่าพอใจบ้างไหมครับ
นั่นแหละ
ก็จะรออะไรล่ะครับ
อ่า
อันนี้ผมคิดให้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วที่มันใช่อ่ะมันจะรู้สึกแบบ
ค่ะ ค่ะใจจะฟู